ประโยคที่ว่าเกิดมาทำไม สามารถนำไปใช้กับเรื่องใดที่ดูแล้วควรค่าแก่การตอบครับ เกิดมาทำไมเนี่ย เป็นคำถามเชิงอภิปรัชญานะครับเป็นคำถามที่เรียกได้ว่า เป็นคำถามใหญ่ของชีวิตนะครับ การจะตอบเรื่องนี้ให้เข้าใจนั้นต้อง อาศัยการใช้ชีวิตนะครับอาศัยการ คิดวิเคราะห์แล้วก็ประสบการณ์นะครับเพื่อตอบคำถามนี้กับตัวเองนะครับ เพราะบางคนเกิดมาแล้วเนี่ย ไม่เข้าใจนะครับว่าเราจะใช้คำถามนี้กับเรื่องอะไรนะครับ การที่จะนำเรื่องนี้มาตอบเอาไปใช้กับเรื่องไหนถึงจะดีนะครับ เมื่อเราถามคำถามกับชีวิตนะครับ แล้วเราจะตอบคำถามอะไรครับก็ต้องตอบให้กับชีวิตครับ เพราะชีวิตมีค่านะครับเพราะชีวิตมีค่านะครับ มีความหมายนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถค้นพบตัวตนของตนเองได้นะครับ คนที่พบตัวเองเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริงนะครับเขาจะไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับ ไม่สร้างภาระและไม่เป็น ความทุกข์ของใครนะเพราะว่าการเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริงนั้น มันจะต้องเกิดจากการพึ่งพาตัวเองให้ได้ 100% นะครับและอยู่บนความดีงามโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ ผู้ที่ตอบตัวเองได้นะครับว่าจะทำอะไรจะไปไหนเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะสามารถที่จะค้นพบได้นะครับว่าเราจะมีความสุขแบบไหนนะครับ ประโยคที่ว่าเกิดมาทำไมสามารถนำไปใช้กับเรื่องใดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผมมันใช้ได้กับทุกเรื่องนะครับเพราะว่าถ้าเราหาคำตอบให้กับเรื่องนี้ได้นะครับ เราก็จะตอบตัวเองได้ในหลายๆเรื่องเช่นกันนะครับ เช่นถ้าเรารู้ว่าเราเกิดมาทำไมนะครับ เราก็จะรู้ว่าเราต้องทำอะไรครับ พอเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรเราจะรู้อีกแหละครับว่าเราจะตายเพื่ออะไรนะครับ คำถามเรานี้นะครับบางคนก็ ตอบได้บางคนก็ตอบไม่ได้นะครับการตอบไม่ได้ก็ไม่ผิดนะครับการตอบได้ก็ดีครับ ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะเข้าใจตัวเองนะครับเพราะว่า บนโลกนี้นั้นมีทุกอย่างที่ทำให้เราสับสนในตัวเราเองนะครับ แล้วผู้คนที่เข้าใจต่อตัวเองได้นั้น ก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับเราใช้ชีวิตยึดโยงอยู่กับ ความเชื่อต่างๆมากมายนะครับบนโลกใบนี้นะครับมีความเชื่อมากมายนะครับที่ทำให้ เราไขว้เขวได้ไปจากตัวของเราเองนะครับ จนทำให้เรานะครับไม่สามารถตกผลึกทางความเข้าใจนะครับว่า จริงๆแล้วนะครับเราควรจะเกิดมาทำไมนะครับ แต่จากคำถามนะครับ เราเกิดมาทำไมสามารถนำไปใช้กับเรื่องใดผมตอบไปแล้วว่าใช้ได้กับทุกเรื่องนะครับ แล้วที่ดูแล้วควรค่าแก่การตอบ จริงๆแล้วเนี่ย การจะตอบคำถามนี้เนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้กับเรื่องไหนๆนะครับเพราะว่าการเกิดมาทำไมเนี่ย เป็นเหตุผลที่เฉพาะบุคคลนะ บางคนก็มีชีวิตอยู่เพื่อความสุขนะครับมีชีวิตอยู่เพื่อความรักนะครับมีชีวิตอยู่เพื่อความสนุกนะครับ มีชีวิตอย่างพอใจในแบบที่ตัวเองต้องการนะครับแต่ละคนมีรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ การใช้คำตอบนี้ เพื่อค้นหาตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่ดีงามครับแต่ถ้าใช้คำตอบนี้ไปเพื่อ พูด ติฉินผู้อื่นนะครับมันก็คงจะเป็นคำตอบที่ ไม่ดีนะครับการตอบแบบนั้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัจจนิยมนะครับหมายความว่าเมื่อเราตอบคำถามว่าเกิดมาทำไมได้สำหรับตัวเราเองแล้วนะครับมันจะเป็นความจริงแบบของเรานะครับ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าผู้อื่นนะครับควรจะใช้ชีวิตแบบที่เราคิดนะครับเพราะว่าตัวเราเองนั้นเป็น เพียงบุคคลหนึ่งนะครับไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาล หากจะใช้คำตอบในการเกิดมาทำไมไปเผาผลาญความคิดตรรกะของผู้อื่นนะครับอันนี้ ก็ผมก็คงไม่เห็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะตอบจริงๆจังๆว่าเราเกิดมาทำไม เราก็ควรที่จะตอบให้ได้เช่นกันครับว่า เราถามตัวเองแบบนั้นทำไมครับ ขอบคุณครับ